ชาวอาฟริกาใต้นับหมื่นรวมพลที่ลิเบีย เดินทัพบุกช่วยปาเลสไตน์วันที่ 10 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตการเคลื่อนไหวจากนานาชาติ เพื่อพยายามจะช่วยปาเลสไตน์กันค่ะ ทุกฝ่ายกำลังพยายามช่วยปาเลสไตน์ให้พ้นจากเงื้อมือของอันธพาลโลกอย่างสุดกำลัง ล่าสุดประเทศมุสลิม 5 ประเทศจากแอฟริกาเหนือผนึกกำลังเดินทัพด้วยขบวนรถ มุ่งหน้าสู่ปาเลสไตน์เพื่อทำลายการปิดล้อมฉนวนกาซาค่ะ ขบวนรถภาคพื้นดินจะประกอบด้วยพลเมืองกว่าหมื่นคนจากตูนิเซีย โมร็อกโก แอลจีเรีย มอริเตเนีย และลิเบีย รวมพลกันที่ลิเบียนะคะ ออกเดินทางเมื่อวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง จากลิเบียเดินทางเข้าสู่อียิปต์จะบุกไปฉนวนกาซา การดำเนินการอย่างฉับพลันและกว้างขวางนี้สอดคล้องกับความต้องการที่มากขึ้นที่ประเทศต่างๆทั่วโลกได้แสดงเจตจำนงนะคะ ต้องการหยุดยั้งการรุกรานของอิสราเอล ต้องการทำลายการปิดล้อมที่ฉนวนกาซา และต้องการส่งความช่วยเหลือไปยังประชาชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วน ในการเคลื่อนไหวนี้มี 32 ประเทศนะคะ ลงนามจะจัดเดินขบวนทั่วโลกต้านอิสราเอลยึดปาเลสไตน์ ต้องคอยตามนะคะว่า action จะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้เมื่อวันจันทร์นี้เอง อิสราเอลบุกสกัดเรือเมดเลน สื่อนานาชาติเรียกปฏิบัติการของอิสราเอลครั้งนี้คือการลักพาตัวนำโดยนักเคลื่อนไหวชื่อดังนะคะเกรตา ธันเบิร์กเขาเริ่มมาจากรณรงค์เรื่องโลกร้อนนั่นแหละ วันนี้โลกก็ยังร้อน เพราะมีการล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็พากันมานะคะ มีผู้ร่วมเดินทาง 12 คน เอานมและอาหารมา ต้องการเข้าไปในกาซาไปเห็นด้วยตาและไปช่วยเด็กๆด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ถูกจับคุมตัวขึ้นฝั่งที่เมืองอัสดอดของอิสราเอล และบังคับให้ดูวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อเรื่องฮามาสบุกวันที่ 7 ตุลาคม นานาชาติรุมประณามอิสราเอลว่าละเมิดกฎหมายสากล ฟรานเชสกา อัลบานีส ผู้เชี่ยวชาญแห่งสหประชาชาตินะคะ เรียกร้องให้อิสราเอลปล่อยตัวทีมเรือเมดเลนทันที และต้องปลอดภัยด้วย เนื่องจากรายงานว่ากองกำลังอิสราเอลสกัดกั้นและยึดเรือเมดลีนในน่านน้ำสากล รัฐบาลอังกฤษจะต้องเร่งติดตามและกดดันให้ปล่อยตัวคนเหล่านี้ เนื่องจากเรือเมดเลนนี้ปักธงอังกฤษนะคะ แต่อิสราเอลไม่สนใจ ฉะนั้นฟรานเชสกาผู้เชี่ยวชาญแห่งสหประชาชาติเลยผลักดันให้รัฐบาลอังกฤษเร่งหาคำตอบและเร่งปล่อยตัวลูกเรือโดยเร็ว เรือเมดลีนต้องได้รับอนุญาตให้ดำเนินการภารกิจด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาต่อไปด้วย ฟรานเชสกาคนนี้เป็นผู้เอาการเอางานมากนะคะที่รวบรวมหลักฐานการก่ออาชญากรรมของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์ส่งข้อมูลต่างๆให้กับศาลทั้ง ICC และก็ศาล ICJ เขาโพสต์บน X ก็ตามด้วยสเปน แคนาดา รัฐสภายุโรป และอีกหลายประเทศร่วมประณามค่ะ อิสราเอลไม่เคยแคร์ใครอยู่แล้ว ก็ยังกักตัวอยู่ แต่อาจจะไม่กล้าทำร้าย ด้านกลุ่มรณรงค์เพื่อทลายการปิดล้อมฉนวนกาซาของอิสราเอลให้คำมั่นเมื่อวันจันทร์เช่นกัน ว่าจะเดินหน้าส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จำเป็นเร่งด่วนไปยังดินแดนที่ถูกปิดล้อมก็คือที่กาซาหลังจากเทลอาวีฟสกัดเรือบรรทุกความช่วยเหลือที่มุ่งหน้าสู่กาซาจัดไป2แล้วนะคะลำก่อนลำใหญ่กว่านี้ก็โดนโดรนจากอิสราเอลไปถล่มเกือบจมอันนั้นกองเรือนานาชาติช่วยทันแต่มิดลินนี่ไม่กลัวมากันแค่12คนแล้วก็เสบียงโดนนะคะโดนจับเลยขึ้นไปเอาไปไว้ที่เมืองท่าอัสโดชเรียกว่านานาชาติเคลื่อนไหวทั้งทางน้ำคือล่องเรือมารู้ทั้งรู้ว่าอันตรายแต่ว่ามันสุดจะทนค่ะใครหลายคนบอกว่าไปทำไมเขารบกันอยู่ก็เพราะเขารบนั่นแหละและจิตใจที่รักความเป็นธรรมเขาทนไม่ได้เข้ามาโดนจับแต่ก่อผลสะเทือนในระดับนานาชาติมากทีเดียวทางเดินเรือโดนขัดขวางทางบกกำลังเดินหน้าค่ะก็ต้องจับตาดูจะขวางแบบไหนผ่านมาอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวภาคประชาชนที่รัฐบาลไม่ได้มีเอี่ยวนะคะไม่ว่าจากกลุ่มโลกอิสลาม5ประเทศจากแอฟริกาเหนือหรือประชาชน ที่กลุ่มหรือขบวนรถเนี่ยจะผ่านทั้งจากลิเบียอียิปต์เนี่ยจะมีประชาชนเข้าร่วมเพิ่มขึ้นคณะกรรมการระหว่างประเทศเพื่อการทำลายการปิดล้อม ICBSG นี่แหละค่ะเขาเป็นคนจัด เดินขบวนหรือเคลื่อนทัพทางบกกล่าวในแถลงการตามรายงานของสำนักข่าวอนาโดลูสำนักข่าวอนาโดลูนี้เป็นของตุรกีนะคะรัฐให้การสนับสนุนคณะกรรมการ ICBSG ได้ออกแถลงการนะคะสำนักข่าวอนาโดลูของตุรกีเป็นผู้เอามารายงานเขาระบุว่าเราขอยืนยันว่าการโจมตีเรือที่พยายามทำลายการปิดล้อมของอิสราเอลจะไม่สามารถหยุดยั้งเราได้นั่นก็คือเรือมาสองลำโดนขัดขวางพวกเขาเดินทัพทางบกมาเป็นขบวนรถก็ต้องติดตามค่ะว่าจะถูกขัดขวางตามรายทางหรือไม่ตอนนี้ผ่านลิเบียเข้าอียิปต์แล้วมี ขบวนผู้คนเข้าร่วมเพิ่มขึ้นจริงๆ อิสราเอลกำลังท้าทายนานาชาติทั่วโลกนะคะ โดยถือดีว่ามีมหาอำนาจขั้วเดี่ยวหนุนหลัง ทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักร ต่างเป็นแกนนำขัดขวางทุกวิถีทางในทุกกลไกสากล ไม่ว่าจะในสหประชาชาติ ไม่ว่าจะในศาลอาญาระหว่างประเทศและศาลโลก มันบ่งบอกชัดเจนว่าอำนาจรัฐตะวันตกและองค์กรโลกบาล ทั้งหลายนี้ล้วนอยู่ภายใต้อำนาจและอิทธิพลของเจ้าอาณานิคมตัวจริง ที่ซ่อนรูปมาในบทบาทผู้นำแห่งโลกเสรี เสรีประชาธิปไตยมีที่ไหนล่ะคะ เขาเอาไว้ใช้กับคนอื่น แต่ไม่เคยใช้สำหรับตัวเอง กรณีสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลที่กระทำต่อปาเลสไตน์ได้เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของสหรัฐและสหราชอาณาจักร อย่างล่อนจ้อนค่ะ วัดกันดูระหว่างอำนาจของผู้รุกรานกับเจตจำนงของประชาชาติทั่วโลก จะหนุนช่วยปาเลสไตน์ให้พ้นจากเงื้อมือประเทศที่โลภอำนาจแบบสุดขั้วอย่างสหรัฐและอิสราเอลได้หรือไม่ นอกเหนือจากการต่อสู้อย่างถึงที่สุดของพันธมิตรต่อต้านทั้ง 5 แนวรบที่กำลังดำเนินอยู่ เวลาเท่านั้นจะให้คำตอบค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ